าก แล้วตัวนี้นะบอกเลยว่าฟองเยอะมากหนึ่งเป็นสบู่ที่ผม love มากที่สุดณเวลานี้เพราะว่านางฟองเยอะแล้วก้อนหนึ่งอะนางไม่ค่อยละลายน้ำแล้วนางใช้ทนมากสบู่ดาเนี่ยคือเป็นสบู่ที่ดีมากๆอยากให้ลองจริงอันนี้คือวันนี้ให้เขาให้ราคาเท่าไหร่พี่กล่องเขาขายกล่อง
นี่ไงสามร้อยเก้าสิบหมายโอ้ยได้สามกล่องสามกล่อง
กล่องเดียวป่ะ
ฮะ
สิบห้า
ไม่ซีมันกล่องละสามร้อยกล่องนะตามจริงอ่ะ
ก็สามกล่องสิบห้าก้อนสามร้อยเก้าสิบ
หมายความว่าสามกล่องเนี่ยนะ
ใช่
สามร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
ใช่
ไอ้สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบได้ไปเลยสิบห้าก้อนในราคาสามร้อย
โอ้
วิ
เก้าสิบ
ตกก้อนเท่าไหร่อ่ะแป้งหารสิ
คุ้มมาก
สามร้อยเก้าสิบหารสิบห้า
อยากลองดมจัง
ตกก้อนละยี่สิบหกบาท
ฮะ
มีกะละมัง
แล้วก้อนหนึ่งอ่ะแม่
ขอกระมังกับน้ำค่ะ
ใช้ได้เกือบอาทิตย์ ผมถูจนเหนื่อยถูจนแบบว่าถูจนหลับ
โอ้โห ตกก้อนละยี่สิบหกบาทเองผู้ใหญ่
อยากดมไหม
อยากดมเดี๋ยวรอรอพี่เขาไปเอาถังน้ำให้อยู่
ได้ครับ
ทุกคนค่ะตอนนี้ถ้าใครจิ้มที่ตะกร้านะคะจะเหลือแค่ก้อนละยี่สิบหกบาทนะคะ
ก้อนละยี่สิบหกบาท
คือก้อนใหญ่มากแต่ว่าได้ไปในราคาแค่ยี่สิบหกบาท
ใช
ก็คือได้สามกล่องใหญ่นะคะหนึ่งกล่องใหญ่บรรจุแค่ห้าก้อน
่
แต่ว่าวันนี้เขาให้สามกล่องเลยสามร้อยเก้าสิบบาท
ครับ ครับผม
ตกแค่ก้อนละยี่สิบหกบาทนะ
ใช่ คือถูกมากงงอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเดี๋ยวเรามาลองกลิ่นกันดีกว่า ขอบคุณค่ะ
แล้วเจ้าของแบรนด์ก็ทิ้งพวกเราไปเลย
เจ้าของแบรนด์ไม่มาเลย
ก็เขา
เจ้าของแบบ
โอ้
กำลังสวีทกับแฟนอยู่มา
โห
วิสบู่ก้อนใหญ่มาก
คืออันเนี้ยหอมจริงแล้วฟองจริงลองดูโอกาย
นี่ไงเป็นวิตามินซีอ๋อก็คือช่วยให้ผิวกระจ่างใสด้วย
ถูกต้องครับคือเติมเติมคอลลาเจนในผิววิตามินผิวด้วยแล้วก็
มีคอลลาเจนในตัวด้วย บำรุงผิวด้วย
whitening ด้วยโอ้ยบอลเดี๋ยวบอลบอลเดี๋ยวบอล
กลิ่นมาแล้วค่ะกลิ่นมาแล้วค่ะ หอมเลยค่ะ
ลองของตีฟอดูฟองเยอะมาก
เฮ้ย เดี๋ยวออกมาข้างหลังเลยนะนั่นกลิ่นดีมากทุกคน
ใช่ ฟองมาแล้ว
พอแล้วแค่นั้นแหละ
ฟองมาแล้ว
มันเยอะไปแล้วนะ
อุ้ย
ฟองมาแล้วหอมมากได้
มือหอมจัง
ไม่อีแป้งกดอ่ะ
กลิ่นปะ ได้กลิ่นปะ
กดอีกแล้ว
กดอีกแล้ว
ได้กลิ่นปะ
ได้กลิ่น
เออหอมไปตรงนู้นแล้วอะ
แล้วกลิ่นมันละมุนมาก
เฮ้ยฟองขึ้นแล้ว
เป็นไงหรอ
แหม
แล้วตัวนี้ก็คือยูริเป็นพรี
พรีเซนเตอร์
เป็น เป็นพรี
เซนเตอร์
ครับจริงจัง
เซนเตอร์
โอ
เลยครับอันนี้พรีเซ้นเตอร์จริงจังเลย
ยูริ
ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างพี่ยูริรีวิวหน่อย
ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
วาย ยูรีบบอกไปลูก
เมาส์สิลูก
ใช่แล้วก็รู้สึกนะครับผมจาก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสองล้านหกแล้วตบมือก่อน
ว้า ย
เย้
อุ้ยพวกเราจะขายของได้สามล้านแล้วนะ
สามล้านแล้วเร็วๆนี้เร็ว
อ่าพี่ยูริพูดต่อค่ะใช้แล้วเป็นไงนะ
ครับผมจากอ่า เขามาใหม่ๆเนาะพี่น้อง จากเขามาใหม่ๆคือเดินด้านล่างนะครับ
พูดไทยได้ไหมเราจะแบบสากลนะลูกเราไม่ไม่พูดลาวแต่ละลาวลูกเอ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวเขารู้ว่าเราคนขอนแก่น
เธอบูโรจี้อ่ะ
เอาภาษากลางภาษากลางภาษากลาง
ได้ได้ได้ครับผมจากเข้ามาครับผมเข้ามาแล้วก็ใช้แล้วเปลี่ยนแปลงเยอะมากครับผมจากเป็นสิวอยู่ตามหลังอะไรแบบนี้ครับผมแล้วก็จาก
ช่วยด้วย
ผิวคล้ำก็ผิวอ่ากระจ่างใสขึ้นครับผมจากผิวไม่สม่ำเสมอก็ผิวกระจ่างใสขึ้นแล้วก็
สม่ำเสมอ
อืม
สิวตามหลังกลิ่น
เออ
ดมดู
ตัวครับผมมันจะช่วยเรื่องกลิ่นตัวด้วย ครับผมกลิ่น
โอ้ช่วยเรื่อง
หอ
ตัวจาก
กลิ่นตัว
มมาก
ใครกลิ่นตัวแรงๆครับ
ด้วย
อืม
ใช่ครับผม
อย่างยูริเวลาเล่นคอนเสิร์ตเนาะมันมีเหงื่อมีกลิ่นตัวเนาะก็ช่วยเรื่องนี้เลย
จากใครกลิ่นตัวแรงๆใช้แล้วครับ
คือถ้ายูริมาเนี่ยจะดมเลยนะ
ยังว่าอยู่เดินผ่านน้อง ริโกหกตลอด
ก็นั่นสิพี่
เออ
เธอไปเดินผ่านตอนไหน
ก็เจอบ่อยๆไง
อ๋อ
เขาเจอกันบ่อยตายพี่
เอออ๋อเหรอ
แม่ช็อตอีกแล้ว
เนี่ยพวกเดียวกันต่อเนี่ยอย่าอย่าอย่าคุณรณภา
อีกอันอันนี้อันนี้อันนี้พี่ยูริเป็นพรีเซนเตอร์มากี่เดือนแล้วนะ
เออ
ยูริกี่เดือนแล้วลูก
อุ้ย นะ
นานแล้วมั้งจำไม่ได้
นานนานนานแล้วครับนานแล้วครับ
โอ้
นานแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
อุ้ยแต่แต่ฉันชอบตรงไหนรู้ไหมตรงที่เขาทำเป็นแพ็คเป็นกล่อง
แม่
ใช่
ใช่
พรีเมียมเขาทำดี
แล้วก็แบรนด์เนี้ยก็คือจากที่สังเกตก็คือ
หอมมาก
พรีเมียม พรีเมียมทั้งเซรั่มหน้าพรีเมียมทั้งสบู่
ถูก
และที่สำคัญวันนี้ใครกดจะได้สบู่ตกก้อนละแค่ยี่สิบหกบาท
ใช่ครับ
ว้
ใช่
ทุกคนลองหารดีๆนะทุกคน
าว
สามกล่อง
ได้ไปทั้งหมดสิบห้าก้อนสามกล่องใหญ่
สิบห้าก้อนในราคาสามร้อยเก้าสิบ
ใช่
ใช่อันเนี้ยถูกแล้วได้ไปสามกล่องคือกล่องหนึ่งมันมีทั้งหมดห้าก้อน
ห้าก้อนครับ
อ่ะทุกคนตอนนี้ห้านาทีสุดท้ายนะทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องยูริและยังค่ะตอนนี้ยอดไหลมาก
เฮ้ย เฮ้ยจะสองเจ็ดแล้วพี่
เธอ
จะสองเจ็ดยูริไม่ธรรมดา
ยูริดันเร็ว
ยูริ
นะเนี่ย
ดันเร็วดัน
ลูกเร็วๆลูก
ยูริ
เร็ว
ยูริอ้อนอ้อนแฟนคลับเลยแล้วยูริ
อ่า
ดันเร็วพี่ยูริ
เร็ว
กดตะกร้าเด้อครับผมกดตะกร้านะครับผม
ยอดไหลมากนะครับเดี๋ยวอีกอีกจังหน่อยเขาก็จะ move ไปข้างนอกเลยเพราะมันเป็นอ๋อแต่ว่ารอชุดเหมือนเดิม
รอชุด
รอแค่ชุดแล้วก็จะมูฟ
แล้วจะ move on แล้วนะฮะ
พี่นะ พี่น้ำบอกว่าขอขอแบบขอไปข้างนอกด้วย แกใส่ดื่มใส่ดริงไง
อ่า
เออ
อ่าอ่าอ่ายังไงเนี่ย
พี่น้ำแล้วพี่ผ่ะ
อ๋อได้เลย
อุ๊ยเดี๋ยวจะ
เหมาะแกเหมาะ
อ๋อนี่คือ
มี
แกนะ
หมดอันนี้แล้วไปข้างนอกเลยเหรอคะ
รอรอชุดผู้ใหญ่อย่างเดียวเลย
อ๋อโอเค
เอาไฟเบอร์ให้คุณแม่ก่อน
อ๋อ
คุณแม่จะกลับประเทศนอกแล้ว
เออ
บินมาเพื่องานนี้อ่ะดานิกสบู่ดานิกนะครับผม
อ่ะตอน
อ่ะเร็วจะ
ตัวนี้
นี้
สองล้านเจ็ดแล้ว
ห้าก้อน
หก
สี่นาทีสุดท้าย
หกแสนหกหมื่น
ครับ
แปดพัน
ครับ
ขอ
อุ้ยจะแตกแล้ว
อุ้ยจะแตกแล้วเนี่ยมันไหลอยู่มันไหลอยู่
ขอหกขอหกล้านเจ็ดแสน ขอหกล้านเจ็ดเร็วๆทุกคนช่วยกัน
เออ
หกล้านเจ็ดค่ะสบู่ดานิกของพี่ยูริ
แล้วพรีเซนเตอร์เป็นนักร้องโตเกียวทุกคน
อ่า
บอกเลยว่าคันว่าค่าอีดีบอกให้เปลี่ยนเดสเราไว้วางใจแล้วเราก็ลองใช้จริงๆเพราะคือตัวนี้เราใช้มานานแล้วเหมือนกันแม่สมัยที่นางชอบมีอะไรแบบลองลองมาเอาไอ้พี่ย้อนพี่เอาไปลองให้ฉันซิ
ใช่
อืม
ฉันก็ลองทุกอย่างเหมือนแม่เฟิร์น
ลองแต่นางลองจริงอ่ะ
พิตเตอร์กอบพิตเตอร์โกก็ลองทุกอย่าง
ครับ
ติดหน่อย
เดี๋ยวติดให้แป๊บ
ผู้ใหญ่คิดยังไงทำไมแบบเด็กจากโตเกียวมิวสิกเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ไหนก็ดังหมดเลยขายดีหมดเลย
จริงๆเราดังอยู่แล้วพี่
เอ้ย
แต่ก็อยากดังอีกอยู่
เอ้ย
เออ
เอ้ยก็มีการติดให้กันเอ้ย
เออ
ยังไม่โดน
เอ้ยเอ้ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้
ปองลายเขาดีดี
อุ้ยไม่ได้โดนเลยใส่ร้าย
ตอนนี้เจ็ดร้อยแปดสิบล้านขึ้นมาแล้วทุกคนขอเก้าเก้าเก้าเลยในเวลา
อ่ะ
โอ้
อีกสามนาทีนะครับสำหรับ
มาแล้
ชุดมาแล้ว
ว
มาชุดมาแล้วเราจะได้ออกไปกินหมูกระทะข้างนอกละสั่งหมู
อ่ะ ชุดจะมาแล้ว
ปูสาดยัง
กระทะละ
อ่ะทุกคนสองเอ้ยจะใกล้แล้วจะใกล้สองแสนแล้ว
ไม่ปรึกษาว้ายจะแตกแล้ว
เร็วๆสอง
เฮ้ย
พี่
ล้านเจ็ด
เฮ้ย
ยูริดัน
มา
เฮ้ย
แล้วพี่ยูริดันแล้ว
ยูริลูก
เพื่อยูริเพื่อยูริ
ครับผม
อยู่ดีบอกเอ้าไหนไหนบอกว่าจ้างพวกเจ้าสองคนไลฟ์สดผมผมจะขายด้วย
แตกแล้วค่ะ
เย้
ยอ โอ้ใช้เวลาสามสองสามชั่วโมง
อุ้ย พลังพี่ยูริเยอะมากเลยอ่ะ
ก็วันนั้นฉันก็หลอกให้ยูริไลฟ์สดให้แข่งกับ
เออ
แม้เราไม่หลอกสิเต็มใจทำ
อ๋อเต็มใจ
เรียกว่ารีวิวจริงจากใจ
เฮ้ยพลังพี่ยูริเยอะอะ
ไม่เบสแล้วไม่ธรรมดานะไหลจะเป็นเจ็ดแสน
จะจะจะไปเจ็ด
สองหมื่นแล้ว
จะไปเจ็ดแปดนั่นเลยนะเนี่ยถ้าเกิดว่าเวลาไม่หมดอ่ะ
อายุริ
ก็เวลายังไม่หมด
ยูริอีกสองนาทียูริขอสองล้านแปดไปเลยยูริ
ยัง ยังเหลืออีกสองนาทีครึ่ง
อืม
อ่ะอันนี้เดี๋ยวพี่เฟิร์นพูดให้ชัดๆก่อนนะคะทุกคนตอนนี้สบู่ตัวนี้นะคะ
ได้ครับพี่เฟิร์น
พี่เฟิร์นหารมาละตกก้อนละแค่ยี่สิบหกบาทดังนั้นเนี่ยหนึ่งกล่องนะคะหนึ่งกล่องมีห้าก้อนแต่วันนี้ทุกคนจะได้ไปเลยใน ราคาสามร้อยเก้าสิบสามกล่องสามกล่องหารมาแล้วราคาตกอยู่ที่ก้อนละยี่สิบหกบาท
ตอนนี้มี flash sale นะเหลือสามร้อยสามสิบเอ็ดบาท
เลิ
ฮะ
เฮ้ยบัตรเซลเหลือ
ศ
ทุกคนตอนนี้ flash sale มานะคะเหลือ
สามร้อยสามสิบเอ็ด
สี่โมงเย็นมี flash sale ค่ะรีบกดเลย
สามร้อยสามสิบเอ็ดบาทค่ะ
กดจ้าอายุริหนึ่งนาทีสุดท้ายอ้อนแฟนคลับหน่อยลูกไป
เร็วเร็วเร็วแปดแสนแปดแสน
ช่วยกันทำมาหากินลูก
สามแสน
หนึ่ง
ยูริ
แปดแสนแปดแสน
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วนะครับผม
ยูริพี่ยูริถ้าถ้าทำได้อยากขออะไรบอสคะ
กด
อ่ะอายูนี้เราพูดสิ
บอลให้หมดถ้าทำได้บอลให้หมดเลย
โอ้ย
ที่ได้มาวันนี้คือบอส
เร็ว
ขอเลยขอ
ให้หมดเลยเหรอ
ๆพูดเลย
เลย ขอเลยอีกห้าหมื่น
ขอทุกอย่างนะยกเว้นเอา
ขอเร็วขอเร็ว
ยกเว้นอะไรยกเว้นอะไร
ยังไม่อะไร
อย่าฝ่าไม่ตลาดให้งานก็ลูก
ว้าย
เฮ้ย
หกหมื่นแล้ว
กูรับนะ
เร็วๆอีกนิดนึงยูริยูริพูดเลยครับลูกไปหนึ่งนาทีสุดท้าย
ขอแค่
เฮ้ยสี่หมื่นแล้วพี่ยูริขอเลยอยากได้อะไรคะ
ผมก็ไม่ไม่อยากได้อะไรหรอกครับผมอยากอยู่กับโตเกียวมิวสิกนานๆนี่แหละครับ
เฮ้ ย ว้าย
โอ้โห
เฮ้ยจะถึงนะเนี่ยเอาดีๆ
เฮ้ยเธอยอดพุ่งมาก
พี่ยูริจริงว่ะ
ดูดีลูกเอาอีกลูกอีกสักนิดนึง
อีกนิดนึงแค่
ยอดไหลมากยอดไหลมาก
แล้วบอสล่ะคะถ้าถึงจะให้อะไรพี่ยูริ
เออใจอะไรยูริบอส
เดี๋ยวออกเพลงใหม่ให้เดือนหน้าเลยครับ
เออ
เฮ้ยทุกคนช่วยกันกดหน่อยอยากฟังเพลงใหม่
เพลงใหม่
เพลงรักหรือเพลงอกหัก
แตกแน่นอน
เพลงเร็วหรือเพลง
ทุก
เบส
ช้า
คนอีกหกพัน
เบสแตกแน่นอน
อีกหกพันเร็วๆสองล้าน
เพลงรักหรือเพลงช้า
เพลงเร็ว
แปด
เพลงเร็ว
เพลง
พลังยูริ
สมหวัง
เฮ้ย
เอ้ยสองล้านแปด
เฮ้ยทำไมพี่ยูริทำได้อะ
ยูริไม่ได้พูดอะไรเลยแค่มีรูปหน้ายูริ
แค่แค่วิดีโอคอลมาได้แล้ว
ผู้ใหญ่ ยูริมาได้เลยนะมาเลย
รุ่นรุ่นนี้เขาขายรุ่นนี้เขาขายดีรุ่นอยู่ดีนี่
เออ
หรอ
ใช่
เฮ้ยเรามีอะไรที่ให้ยูริขึ้นไหม
มี
อ๋อเหรอ
มีนะพี่เฟิร์น
ไม่มีไม่มี
ให้ยูริเปิดกล้องบอกยูริเปิดกล้องอีกสัก
ไม่มีไม่มี
แค่ยูริเปิดกล้องก็แตะยอดแตกละ
แบรนด์ เออ
เออ
อ่ะตอนนี้รับงานสำหรับใครอยากให้น้องยูริเปิดกล้อง
ถูก
ให้พี่ยูริมา
เจ้าของแบรนด์ไหนกระซิบยูริเปิดกล้องยอดปังมากเออ
จะได้แตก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  อ่ะคุ้มมากทุกคน
ยูริรุ่นเปิดกล้อง
จริงอ่ะ
ยูริผู้ที่เปิดกล้อง
เออ
พ่อเขาพ่อเขาต้องภูมิใจพ่อเขาอยู่จีน
ผู้ใหญ่ จะแปดแสนสองหมื่นแล้วนะ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
หมดเวลาครับขอบคุณน้องยูริด้วยนะ
โอ้ ขอบคุณน้องยูริมากๆนะค
ขอบคุณเจ้าของแบรนด์ด้วย
ก่อนจะไป
ะ
นะครับ
ขอเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวต้องให้เบสไปเปลี่ยนค่ะ
ไม่ ให้เบสไปเปลี่ยนก่อน
ให้เบสไปเปลี่ยน
อ๋อ
ทำไมเบสเปลี่ยนหลายชุดจัง
เมื่อกี้ผิด
เขายังไม่ได้เปลี่ยน
ชุดเพิ่งมา
พี่น้อง
เมื่อกี้ไม่มีชุดเลยอันนี้ได้ใส่ชุดตัวเอง
ชุดเพิ่งมา
ตอนนี้แดดเราอ่อนแล้ว
ยูริอยู่เป็นเพื่อนก่อน
เอาเอารุ่นไทยอยู่บน
เออยูริอยู่เป็นเพื่อนก่อนลูกคุณแม่ขา
ยูริอยู่ก่อนได้ไหมรอเบสมาได้ไหม มา
บอสเหงา
อ่าอยู่กับ
คุณแม่ขา
มีเจ้าของแบรนด์มาค่ะ
อ่าเจ้าของแบรนด์เชิญเลยครับ
เอาอย่างนี้
มาน้องยูริช่วย
เจ้าของ เจ้าของแบรนด์คนที่ดังที่สุดในยุโรป
อุ้ย
ใช่ไปนั่งคุยกับแกแล้ว
มาจากประเทศอะไรครับพี่ตัวจริง
ฮอลแลนด์
สวัสดีครับเขยลาวเขยลาว
สวัสดีครับ
เคยลาว
เขยลาวเนเธอร์แลนด์
เชิญนั่งตรงนี้ค่ะแม่
และวันนี้เจ้าของแบรนด์มากับซุปตาระดับประเทศ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี มามาเพราะลูกชายคนเดียว
แม่
มาเพราะลูกชาย
ผมเห็นข่าวแม่เปี้ยงป้าช่วยในทางยุโรปนะแม่แม่อย่าทะเลาะกับนักร้องนะ
ฉันสุดปากค่ะลูก
เอางี้ขอเสียงข้างหลังนิดนึงนะครับข้างหลังเริ่ม
โบเสียงหน่อยนะคะ
ข้างหลังเงียบนิดนึง นอกจากเจ้าของแบรนด์คุณพี่มาได้ยังไงเนี่ย
เบาๆเบาๆจะขายของ
เออ
ว้าย
น้องสาวฉัน
นี่น้องสาวพี่น้องกันเหรอ
ใช่ค่ะ